มีสถิติที่ไม่ค่อยมีใครรู้ ซึ่งอาจทำให้คุณประหลาดใจ คนขับรถ เก้า ใน สิบ คน ใช้รถโดยไม่รู้แม้กระทั่งครึ่งหนึ่งของฟังก์ชันต่างๆ ที่มีอยู่ในรถ เราไม่ได้พูดถึงเทคโนโลยีขั้นสูง หรือฟังก์ชันเฉพาะของรถหรู นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานที่วิศวกรออกแบบมาเพื่อให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และในบางกรณีอาจช่วยคุณประหยัดเงินได้หลายพันยูโรในการซ่อมแซมหรือเหตุฉุกเฉิน แต่เนื่องจากไม่มีใครอธิบายให้คุณฟังเมื่อคุณซื้อรถ และคู่มือการใช้งานก็มักจะถูกทิ้งไว้ในช่องเก็บของหน้ารถจนฝุ่นเกาะ คนขับรถส่วนใหญ่จึงใช้เวลาหลายปี โดยไม่ค้นพบว่ารถของตัวเองทำอะไรได้บ้าง วันนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ ยี่สิบ อย่าง ที่จะเปลี่ยนวิธีการใช้รถของคุณไปอย่างสิ้นเชิง บางอย่างก็ชัดเจนมากจนคุณจะสงสัยว่าทำไมคุณถึงมองข้ามมันไปได้นานขนาดนั้น บางอย่างก็ชาญฉลาดจนดูเหมือนมายากลของรถยนต์ และ ห้า อย่างสุดท้ายในรายการนี้มีประโยชน์มาก จนสามารถช่วยคุณจากเหตุฉุกเฉิน หรือประหยัดเงินได้หลายร้อยยูโรที่อู่ซ่อมรถ ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากวิดีโอนี้ รถของคุณจะไม่มีความลับใดๆสำหรับคุณอีกต่อไป ตัวบ่งบอกฝาถังน้ำมันบนแผงหน้าปัด นี่อาจเป็นเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดในรายการ แต่ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่มีประโยชน์ที่สุดเมื่อขับรถที่ไม่ใช่ของคุณเอง คุณเคยจอดรถเช่าหรือรถยืมแล้วจำไม่ได้ว่าฝาถังน้ำมันอยู่ด้านไหนของรถที่ปั๊มน้ำมันหรือไม่ คนขับส่วนใหญ่จะขับเข้าไปช้าๆ พยายามเดา หรือแย่กว่านั้นคือจอดรถผิดด้านแล้วต้องขับวนกลับมาเติมน้ำมัน แต่ปรากฏว่ารถยนต์เกือบทุกคันที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา มีตัวบ่งบอกเล็กๆ ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ลองดูที่ไอคอนปั๊มน้ำมันบนแผงหน้าปัดของคุณ ข้างๆกันนั้นคุณจะเห็นลูกศรเล็กๆ ชี้ไปทางซ้ายหรือขวา ลูกศรนั้นจะบอกคุณว่าฝาถังน้ำมันอยู่ด้านไหนของรถ ถ้าชี้ไปทางขวา ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านขวา ถ้าชี้ไปทางซ้าย ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้าย ในง่าย ชัดเจน แต่มีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นี้ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานโดยผู้ผลิต ก็เพราะว่าคนขับรถเช่ามักจะสับสนอยู่เสมอ
ช่องเก็บของลับใต้พรมท้ายรถ
เปิดท้ายรถและยกพรมขึ้น ในรถยนต์รุ่นใหม่ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะรถ เอส ยู วี และรถเก๋ง คุณจะพบช่องเก็บของลับที่คุณอาจไม่เคยใช้มาก่อน ช่องเก็บของลับนี้เดิมทีออกแบบมาเพื่อเก็บยางอะไหล่ แม่แรง และเครื่องมือพื้นฐาน แต่ในรถยนต์รุ่นใหม่หลายรุ่นที่ไม่มีล้ออะไหล่ขนาดเต็มแล้ว แต่มีเพียงชุดซ่อมชั่วคราว ช่องนั้นจึงว่างเปล่าและสามารถใช้งานได้ มันเป็นที่ที่เหมาะสำหรับเก็บสิ่งของที่คุณจำเป็นต้องมีในรถ แต่ไม่อยากให้เห็นเด่นชัด
กุญแจกลไกที่ซ่อนอยู่ภายในรีโมท
เทคโนโลยี Smart Key และระบบเปิดประตูโดยไม่ต้องใช้กุญแจนั้นยอดเยี่ยม จนกระทั่งวันที่แบตเตอรี่ของรีโมทหมด และคุณถูกล็อกอยู่นอกรถ แต่ผู้ผลิตได้คิดถึงเรื่องนี้แล้ว รีโมทสมัยใหม่เกือบทุกตัวมีกุญแจกลไกแบบดั้งเดิมซ่อนอยู่ภายใน มองหาปุ่มเล็กๆ ด้านข้าง หรือแถบเลื่อนบนพวงกุญแจของคุณ การกดหรือเลื่อนจะปล่อยกุญแจจริงออกมาจากตัวรีโมทพลาสติก นั่นคือกุญแจฉุกเฉินของคุณ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนไม่รู้ ตัวล็อกที่คุณเสียบกุญแจนั้นก็ซ่อนอยู่เช่นกัน ในรถยนต์ส่วนใหญ่จะมีฝาพลาสติกเล็ก ๆ อยู่ที่มือจับประตูฝั่งคนขับ สามารถถอดฝานั้นออกได้อย่างระมัดระวัง โดยปกติแล้วจะใช้เล็บหรือกุญแจงัดออก เผยให้เห็นตัวล็อกแบบดั้งเดิมอยู่ข้างใต้
ตะขอสำหรับยึดฝาถังน้ำมันด้านในประตู
เมื่อคุณเปิดฝาถังน้ำมันเพื่อเติมน้ำมัน คุณวางมันไว้ที่ไหน คนขับส่วนใหญ่แค่ปล่อยมือ และมันก็จะห้อยอยู่กับสายเคเบิล แกว่งไปมาและมักจะกระแทกสีรถ เมื่อเวลาผ่านไป การกระแทกเล็ก ๆ เหล่านั้นจะทำให้เกิดรอยขีดข่วนเป็นวงกลมรอบๆ ปากถังน้ำมัน ซึ่งไม่สามารถขัดออกได้ แต่ปรากฏว่ารถยนต์เกือบทุกคันมีวิธีแก้ปัญหาในตัวที่ไม่มีใครใช้ ลองมองดูดีๆ ด้านในประตูตรงที่ฝาถังน้ำมันอยู่ คุณจะเห็นตะขอพลาสติกเล็กๆ บางครั้งแทบมองไม่เห็น ออกแบบมาเพื่อเกี่ยวฝาถังน้ำมันขณะเติมน้ำมันโดยเฉพาะ คุณเพียงแค่หมุนฝาถังน้ำมันแล้วเกี่ยวไว้กับตะขอนั้น มันก็จะอยู่ตรงนั้นอย่างปลอดภัย ไม่ขยับหรือกระแทกอะไรเลยขณะที่คุณเติมน้ำมัน มันเป็นรายละเอียดการออกแบบที่เรียบง่ายจนแทบมองไม่เห็น แต่มีฟังก์ชันที่สำคัญคือการปกป้องสีรถของคุณ นอกจากนี้ การเกี่ยวฝาถังน้ำมันไว้ยังช่วยป้องกันสิ่งสกปรก ฝุ่น หรือแมลงไม่ให้เข้าไปในบริเวณเปลี่ยวของคอเติมน้ำมันอีกด้วย
ปุ่มควบคุมการยึดเกาะสำหรับหิมะหรือโคลน
ปุ่มที่มีไอคอนรถลื่นไถลที่คุณอาจไม่เคยแตะต้องนั้น มีฟังก์ชันสำคัญที่สามารถช่วยคุณได้เมื่อคุณติดอยู่ ระบบควบคุมการยึดเกาะเป็นระบบความปลอดภัยที่ตรวจจับเมื่อล้อสูญเสียการยึดเกาะและหมุนฟรี โดยจะตัดกำลังไปยังล้อนั้นโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้รถลื่นไถล มันยอดเยี่ยมสำหรับการขับขี่ปกติบนถนนลาดยาง แต่จะกลายเป็นศัตรูของคุณเมื่อคุณติดอยู่ในหิมะ โคลน หรือทรายลึก ในสถานการณ์เหล่านั้น คุณจำเป็นต้องให้ล้อหมุนเร็วเพื่อสร้างแรงส่ง และออกจากสถานการณ์นั้น แต่ระบบควบคุมการยึดเกาะจะตัดกำลังอย่างต่อเนื่อง โดยการตรวจจับการลื่นไถลของล้อทำให้คุณไม่สามารถสร้างแรงส่งที่จำเป็นได้ นั่นคือที่มาของปุ่มนั้น การกดปุ่มค้างไว้ สองถึงสาม วินาที จะปิดใช้งานระบบควบคุมการยึดเกาะชั่วคราวทำให้ล้อหมุนได้อย่างอิสระ ซึ่งจะช่วยให้คุณเร่งความเร็ว สร้างแรงส่ง และโดยปกติแล้วจะช่วยให้คุณออกจากสถานการณ์ที่ติดอยู่ได้ กุญแจสำคัญคือการรู้ว่าควรใช้เมื่อใดและไม่ควรใช้เมื่อใด บนถนนปกติ ในขณะฝนตก หรือบนทางเท้าที่ลื่น ห้ามปิดระบบนี้เด็ดขาด
คันโยกปรับระดับพวงมาลัยแบบยืดหดได้ที่แทบไม่มีใครใช้ ลองถามคนขับรถ สิบ คนว่าปรับตำแหน่งพวงมาลัยอย่างไร อาจจะมี หก คนที่ไม่รู้ว่าสามารถปรับได้ ส่วนใหญ่จะปรับเบาะไปข้างหน้าหรือข้างหลัง จนกว่าจะเอื้อมถึงพวงมาลัยได้อย่างสบาย โดยไม่รู้ว่าพวงมาลัยนั้นสามารถปรับได้ ใต้คอลัมน์พวงมาลัย โดยปกติจะอยู่ทางด้านซ้าย จะมีคันโยกหรือกลไกปลดล็อกขนาดเล็ก เมื่อกดแล้วจะปลดล็อกพวงมาลัย ทำให้คุณสามารถปรับได้สองทิศทางคือขึ้นและลง และเข้าหาหรือออกจากตัวคุณ สิ่งนี้ช่วยให้คุณหาตำแหน่งที่เหมาะสมตามหลักสรีรศาสตร์ได้ ไม่ว่าคุณจะสูงหรือยาวแค่ไหน ตำแหน่งพวงมาลัยที่ถูกต้องไม่ใช่แค่เรื่องของความสบายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับความปลอดภัยด้วย หากพวงมาลัยต่ำเกินไปจะบดบังทัศนวิสัยของแผงหน้าปัด หากสูงเกินไปหรือไกลเกินไป แขนของคุณจะเมื่อยล้า และเวลาในการตอบสนองในกรณีฉุกเฉินก็จะช้าลง ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดคือตำแหน่งที่แขนของคุณงอเล็กน้อยเมื่อคุณจับพวงมาลัยในตำแหน่ง เก้าโมงและ สามนาฬิกา และคุณสามารถมองเห็นอุปกรณ์ต่างๆบนแผงหน้าปัดได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าหรือขยับศีรษะ เมื่อคุณพบตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบแล้ว ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคันโยกล็อกเข้าที่อย่างแน่นหนาแล้ว บางรุ่นไฟฟ้ายังมีฟังก์ชันหน่วยความจำ และสามารถบันทึกตำแหน่งต่างๆสำหรับผู้ขับขี่ที่แตกต่างกันได้ ส่วนขยายบังแดดแบบเลื่อนได้ที่ปิดช่องว่างด้านข้าง บังแดดมาตรฐานนั้นดีสำหรับการบังแดดเมื่อแดดอยู่ตรงหน้าคุณ
แต่มีปัญหาอยู่ เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือตก แสงแดดจะส่องเข้ามาจากด้านข้างผ่านช่องว่างระหว่างบังแดดกับเสาของรถ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่หลายคนไม่รู้ว่ามีวิธีแก้ปัญหาในตัว หากคุณสังเกตบังแดดของคุณอย่างใกล้ชิด คุณจะสังเกตเห็นว่ามันมีแผงเพิ่มเติมที่สามารถเลื่อนไปด้านข้างได้ แผงที่ยืดหดได้นี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อปิดช่องว่างด้านข้างเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในมุมต่ำ คุณเพียงแค่เลื่อนมันไปทางหน้าต่างด้านข้าง และมันจะบังรังสีที่น่ารำคาญเหล่านั้นซึ่งอาจทำให้คุณตาพร่าได้ บางรุ่นมีส่วนขยายที่แข็งซึ่งหมุนบนบานพับ ในขณะที่บางรุ่นมีแผงที่ยืดหยุ่นซึ่งกางออกเหมือนหีบเพลง แนวคิดก็เหมือนกัน เพื่อบังแสงที่เข้ามาจากด้านข้าง สิ่งที่ชาญฉลาดคือเมื่อคุณไม่ต้องการใช้ แผงจะเก็บเข้าไปด้านในบังแดดหลักอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นคุณจึงแทบไม่สังเกตเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้น
รายละเอียดการออกแบบเล็กๆ น้อยๆ นี้สร้างความแตกต่างอย่างมากในด้านความสะดวกสบายและความปลอดภัย เมื่อขับรถโดยหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นหรือกำลังตก
เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำแข็งบนแผงหน้าปัดรถที่หลายคนมองข้าม หากรถของคุณมีไอคอนรูปเกล็ดหิมะเล็กๆ ที่สว่างขึ้นบนแผงหน้าปัดเป็นครั้งคราว มันไม่ใช่แค่ของตกแต่ง มันคือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิภายนอกที่เตือนคุณว่าสภาพถนนอาจเป็นอันตราย เมื่ออุณหภูมิภายนอกลดลงต่ำกว่า สี่ องศาเซลเซียส รถหลายคันจะเปิดใช้งานไฟแสดงสถานะนี้ เพราะนี่คือช่วงอุณหภูมิที่น้ำแข็งสามารถก่อตัวบนพื้นผิวถนนได้ แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นก็ตาม น้ำแข็งดำ โดยเฉพาะบนสะพานและทางยกระดับ มองไม่เห็นแต่เป็นอันตรายถึงชีวิต มันสามารถทำให้คุณสูญเสียการควบคุมรถได้ในเสี้ยววินาที นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้ผลิตติดตั้งเซ็นเซอร์เตือนภัยนี้ ระบบบางระบบยังเปลี่ยนสีตามระดับความอันตราย สีฟ้าสำหรับอากาศเย็นแต่ปลอดภัย สีเหลืองสำหรับต้องระมัดระวัง และสีแดงเมื่อมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำแข็งจริง ในรถยนต์ที่ทันสมัยกว่า ระบบจะแสดงอุณหภูมิที่แน่นอนเป็นองศา บนหน้าจอขนาดเล็กบนแผงหน้าปัด ผู้ขับขี่หลายคนเห็นไอคอนเกล็ดหิมะนั้น ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร และก็มองข้ามไป ซึ่งเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ไฟดวงเล็กๆนั้นสามารถช่วยคุณให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงได้ โดยจะแจ้งเตือนให้คุณลดความเร็ว เพิ่มระยะห่างจากรถคันหน้า และระมัดระวังมากขึ้นในการใช้เบรกและคันเร่ง
ปุ่มหมุนเวียนอากาศของเครื่องปรับอากาศที่คุณควรใช้บ่อยขึ้น ปุ่มที่มีไอคอนรถยนต์และลูกศรวงกลมนั้น ควบคุมทิศทางการไหลของอากาศที่คุณหายใจภายในรถ เมื่อปิด ระบบจะดึงอากาศบริสุทธิ์จากภายนอก กรองและส่งเข้าไปภายใน เมื่อเปิด ระบบจะหมุนเวียนอากาศภายในรถโดยไม่ดึงอากาศจากภายนอกเข้ามา ทำไมคุณถึงอยากทำเช่นนั้น มีสองเหตุผลหลัก ประการแรก เมื่อคุณขับรถผ่านรถบรรทุกที่ปล่อยควันดำ เมื่อมีไฟป่าในบริเวณนั้น เมื่อคุณขับผ่านอุโมงค์ที่มีการระบายอากาศไม่ดี หรือเมื่อคุณติดอยู่ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น และสูดดมควันไอเสียจากรถยนต์หลายสิบคัน การเปิดระบบหมุนเวียนอากาศจะช่วยป้องกันอากาศเสียเหล่านั้นได้ ไส้กรองอากาศในห้องโดยสารของคุณจะขอบคุณที่คุณไม่ต้องกรองสิ่งสกปรกเหล่านั้น ประการที่สองและนี่คือเหตุผลที่คนส่วนน้อยรู้ การเปิดระบบหมุนเวียนอากาศจะทำให้เครื่องปรับอากาศของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม เพราะแทนที่จะต้องคอยระบายความร้อนออกจากอากาศร้อนที่เข้ามาจากภายนอก ระบบนี้จะระบายความร้อนออกจากอากาศที่เย็นอยู่แล้วภายในรถ ซึ่งใช้พลังงานน้อยกว่า
หน้าต่างที่เปิดและปิดได้ด้วยรีโมทคอนโทรลโดยไม่ต้องเข้าไปในรถ
นี่เป็นหนึ่งในลูกเล่นที่ดูเหมือนเวทมนต์ในครั้งแรกที่คุณค้นพบ ในวันที่อากาศร้อนจัด รถของคุณที่จอดตากแดดจะกลายเป็นเหมือนเตาอบ อุณหภูมิภายในอาจสูงถึง หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส การเปิดประตูและรู้สึกถึงความร้อนนั้นเหมือนกับการเปิดประตูเตาอบร้อนๆ แต่ปรากฏว่ารถยนต์หลายคันมีคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ ซึ่งสามารถระบายอากาศภายในรถก่อนที่คุณจะเข้าไปได้ กดปุ่มปลดล็อกบนรีโมทค้างไว้หลายวินาที โดยปกติประมาณ สามถึงห้า วินาที ในรถยนต์หลายรุ่น การทำเช่นนี้จะทำให้หน้าต่างทั้งหมดเลื่อนลงโดยอัตโนมัติ อากาศร้อนที่ติดอยู่ภายในจะระบายออกไป ทำให้อากาศบริสุทธิ์ไหลเวียนเข้ามา รถบางคันยังเปิดหลังคาซันรูฟด้วยหากมี นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการลดอุณหภูมิภายในรถล่วงหน้า โดยไม่ต้องเข้าไปอยู่ในรถและทนกับความร้อน คุณสมบัตินี้ยังทำงานในทางกลับกันด้วย การกดปุ่มล็อกค้างไว้หลายวินาที จะทำให้หน้าต่างทั้งหมดเลื่อนขึ้น และปิดหลังคาซันรูฟ
ระบบปลดล็อกเกียร์อัตโนมัติมีไว้สำหรับกรณีที่แบตเตอรี่หมดเกลี้ยง
ลองนึกภาพสถานการณ์นี้ แบตเตอรี่ของคุณหมดจนไฟหน้าปัดไม่ติดเลย รถสตาร์ทไม่ติด คุณต้องเคลื่อนย้ายรถ ไม่ว่าจะเข็น ลาก หรือแค่เอาออกจากที่ที่มันติดอยู่ แต่มีปัญหาคือ เกียร์ล็อกอยู่ที่ตำแหน่งจอด และคุณไม่สามารถเลื่อนไปที่ตำแหน่งว่างได้หากไม่มีไฟฟ้า หรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่คุณคิด แต่ความจริงแล้ว เกียร์อัตโนมัติเกือบทุกคัน มีระบบปลดล็อกเกียร์อัตโนมัติแบบแมนนวล ซึ่งเป็นกลไกฉุกเฉินที่ช่วยให้คุณปลดล็อกเกียร์ได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า มองหาฝาพลาสติกเล็กๆใกล้กับฐานของคันเกียร์ โดยปกติจะอยู่ด้านขวาหรือด้านหลัง ฝานั้นจะปิดปุ่มปลดล็อกอยู่ คุณจะต้องใช้ของบางๆ เช่นไขควงขนาดเล็ก หรือกุญแจรถเพื่อถอดฝาออก ด้านล่างคุณจะพบปุ่มหรือช่องเล็กๆ เหยียบเบรกไว้แล้วกดปุ่มนั้นพร้อมกับเลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งว่าง กลไกการล็อกจะถูกปลดล็อกโดยอัตโนมัติ ทำให้สามารถขยับคันเกียร์ได้ ตอนนี้รถสามารถกลิ้งได้อย่างอิสระแล้ว คุณสมบัตินี้สำคัญมากในกรณีฉุกเฉิน ผมรู้จักคนขับรถหลายคนที่ต้องเสียค่าลากรถโดยไม่จำเป็น เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามีระบบปลดล็อกฉุกเฉินนี้อยู่ คนขับรถลากมาถึง ใช้ไขควงจิ้มปุ่มนั้น เลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ว่าง แล้วคิดค่าบริการ หนึ่งร้อย ยูโรสำหรับการทำงานเพียง สิบ วินาที
คุณสามารถทำแบบเดียวกันได้โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท
คันโยกกระจกมองหลังที่ช่วยลดแสงสะท้อนในเวลากลางคืน
การขับรถในเวลากลางคืนโดยมีรถคันหลังเปิดไฟสูงเป็นเรื่องทรมาน แสงสะท้อนในกระจกมองหลังจะทำให้คุณตาพร่าทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเจน โดยสัญชาตญาณ คุณอาจจะหรี่ตา หันศีรษะ หรือแม้กระทั่งปรับกระจกไปอีกด้าน แต่กระจกของคุณมีวิธีแก้ปัญหาในตัวที่คุณอาจไม่เคยใช้มาก่อน ใต้กระจกมองหลังจะมีคันโยกหรือแถบเล็กๆ เมื่อคุณเอียงมันเข้าหาตัว กระจกจะเปลี่ยนมุม และอย่างน่าอัศจรรย์ แสงสะท้อนที่สว่างจ้าจะหายไปเกือบหมด คุณยังคงมองเห็นรถที่อยู่ข้างหลังได้ แต่ปราศจากแสงสะท้อนที่รุนแรงนั้น แล้วเวทมนต์ที่เห็นได้ชัดนี้ทำงานอย่างไร กระจกมองหลังไม่ใช่กระจกธรรมดา มันมีพื้นผิวสะท้อนแสงสองด้านที่ทำมุมต่างกันเล็กน้อย พื้นผิวด้านหน้าโปร่งแสงบางส่วน และพื้นผิวด้านหลังเป็นกระจกจริง ในตำแหน่งปกติ คุณจะมองตรงไปที่กระจกมองหลัง ซึ่งสะท้อนแสงด้วยความเข้มเต็มที่ เมื่อคุณเอียงคันโยก คุณจะเปลี่ยนมุมมองเพื่อให้มองเห็นพื้นผิวด้านหน้าที่โปร่งแสงบางส่วน ซึ่งสะท้อนแสงน้อยลงมาก แต่ยังคงช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังได้ นี่คือการออกแบบอันชาญฉลาดที่มีมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ผู้ขับขี่สมัยใหม่หลายคนกลับไม่รู้จักเลย
ที่จับสำหรับเปิดฝากระโปรงท้ายรถในกรณีฉุกเฉินสามารถช่วยชีวิตได้
นี่คือหนึ่งในเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในรายการทั้งหมด เพราะมันสามารถช่วยชีวิตได้จริงๆ ตั้งแต่ปี สองพันสอง รถยนต์ทุกคันที่ขายในสหรัฐอเมริกา จะต้องมีกลไกปลดล็อกฉุกเฉินอยู่ภายในฝากระโปรงท้ายรถตามกฎหมาย ยุโรปได้นำกฎระเบียบที่คล้ายกันมาใช้ในเวลาต่อมา เหตุผลนั้นน่าสะพรึงกลัว แต่เป็นเรื่องจริง มีหลายกรณีที่ผู้คน โดยเฉพาะเด็กๆ ติดอยู่ในฝากระโปรงท้ายรถ ไม่ว่าจะโดยอุบัติเหตุขณะเล่น หรือในสถานการณ์การลักพาตัว หากไม่มีทางออก ผลลัพธ์ก็มักจะน่าเศร้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงจำเป็นต้องมีวิธีเปิดฝากระโปรงท้ายรถจากด้านใน หากคุณเปิดฝากระโปรงท้ายรถและมองอย่างระมัดระวัง คุณจะเห็นที่จับ ซึ่งมักจะเป็นสีเรืองแสง สีเขียวสดใส หรือสีเหลือง อยู่ใกล้กับกลไกการล็อก ที่จับนี้ได้รับการออกแบบมาให้มองเห็นได้แม้ในที่มืดสนิท และมีขนาดใหญ่พอที่แม้แต่เด็กก็สามารถจับและดึงได้ การดึงที่จับนี้จะเปิดฝากระโปรงท้ายรถจากด้านในทันที โดยไม่ต้องใช้กุญแจหรือไฟฟ้า มันเป็นระบบกลไกล้วนๆ บางรุ่นมีปุ่มกดเรืองแสงแทนที่มือจับ แต่หลักการทำงานก็เหมือนกัน กลไกนี้เคยช่วยชีวิตคนมาแล้วหลายครั้ง เด็กที่เล่นซ่อนหาแล้วถูกล็อกอยู่ข้างในโดยไม่ได้ตั้งใจก็สามารถออกมาได้ คนที่ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายก็สามารถหนีออกมาได้ มันเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่คุณหวังว่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ แต่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่มันต้องมีอยู่และใช้งานได้
ระดับเสียงวิทยุที่ปรับระดับเสียงอัตโนมัติตามความเร็วของคุณ
คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณเร่งความเร็วบนทางหลวง ระดับเสียงวิทยุของคุณดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเอง คุณไม่ได้คิดไปเอง และวิทยุของคุณก็ไม่ได้ถูกผีสิง มันเป็นฟีเจอร์อัจฉริยะที่เรียกว่า เอส วี ซี หรือ Speed Volume Compensation การชดเชยระดับเสียงตามความเร็ว วิธีการทำงานคือ เมื่อคุณขับรถช้าๆในเมืองโดยปิดกระจก เสียงรบกวนภายในรถจะค่อนข้างต่ำ แต่เมื่อคุณเร่งความเร็วบนทางหลวง เสียงลม เสียงยางบนถนน และเสียงเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หากระดับเสียงวิทยุคงที่ คุณจะไม่ได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ระบบ เอส วี ซี จะตรวจสอบความเร็วของคุณ และเพิ่มระดับเสียงขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยอัตโนมัติเมื่อคุณเร่งความเร็ว เพื่อชดเชยเสียงรบกวนที่เพิ่มขึ้น เมื่อคุณลดความเร็วหรือหยุดรถ ระดับเสียงจะลดลงโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้คุณหูหนวกเมื่อเสียงรบกวนรอบข้างหายไป มันค่อยเป็นค่อยไปและราบรื่นมาก จนผู้ขับขี่หลายคนไม่ทันสังเกตเห็น พวกเขามักคิดว่าระดับเสียงวิทยุอยู่ในระดับที่เหมาะสมเสมอ โดยไม่รู้ว่าระบบกำลังปรับระดับเสียงอยู่ตลอดเวลาในเบื้องหลัง ในรถยนต์บางรุ่น คุณสามารถตั้งค่าความเข้มข้นของการปรับระดับเสียงได้ ตั้งแต่ปิดสนิทไปจนถึงปรับอย่างชัดเจน
ฟีเจอร์ล็อกอัตโนมัติที่จะล็อกรถของคุณโดยอัตโนมัติเมื่อคุณเดินออกไป กุญแจอัจฉริยะรุ่นใหม่ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณปลดล็อกรถได้โดยไม่ต้องหยิบกุญแจออกจากกระเป๋าเท่านั้น แต่ยังสามารถล็อกรถโดยอัตโนมัติเมื่อคุณเดินออกไปได้อีกด้วย ฟีเจอร์นี้เรียกว่าการล็อกอัตโนมัติ หรือการล็อกแบบ Passive โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับระยะใกล้เพื่อตรวจจับเมื่อกุญแจรีโมทเคลื่อนที่เกินระยะที่กำหนดจากตัวรถ เมื่อคุณข้ามระยะนั้น ซึ่งโดยปกติจะอยู่ระหว่าง สองถึงห้า เมตรขึ้นอยู่กับรุ่น รถจะล็อกโดยอัตโนมัติ ไฟจะกระพริบเพื่อยืนยันการล็อก เช่นเดียวกับการกดปุ่มด้วยตนเอง ฟีเจอร์นี้สะดวกสบายอย่างเหลือเชื่อ คุณกลับถึงบ้านพร้อมถุงของชำเต็มมือ ปิดประตูรถด้วยข้อศอก แล้วเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน รถจะล็อกเองเมื่อคุณเดินออกไป คุณไม่จำเป็นต้องวุ่นวายกับการหยิบกุญแจรีโมทออกจากกระเป๋าและกดปุ่ม สำหรับผู้ขับขี่หลายคน นี่อาจฟังดูเสี่ยง หากมีคนเข้ามาใกล้รถทันทีหลังจากที่คุณเดินออกไปล่ะ ผู้ผลิตได้คิดถึงเรื่องนั้นแล้ว ระบบมักจะมีเวลาหน่วงที่สามารถกำหนดค่าได้ คุณสามารถปรับแต่งได้ว่าจะให้ระบบล็อกประตูทันทีเมื่อเดินออกไป หลังจาก ห้า วินาที สิบ วินาที หรือแม้แต่ปิดใช้งานไปเลยก็ได้ บางระบบยังตรวจสอบว่าประตูทุกบานปิดสนิทก่อนที่จะเปิดใช้งานระบบล็อกอัตโนมัติด้วย
ปุ่มไฟฉุกเฉินมีฟังก์ชันสองอย่าง คือฟังก์ชันเปิดโหมดฉุกเฉิน เราทุกคนรู้จักปุ่มไฟฉุกเฉิน ปุ่มสามเหลี่ยมสีแดงขนาดใหญ่ที่ใช้เปิดไฟฉุกเฉินเมื่อเกิดปัญหาบนท้องถนน แต่ปุ่มนี้มีฟังก์ชันลับที่คนส่วนน้อยรู้ ในรถยนต์หลายรุ่น การกดปุ่มไฟฉุกเฉินค้างไว้หลายวินาทีจะเปิดโหมดฉุกเฉิน ไฟจะไม่กระพริบธรรมดา แต่จะกระพริบเร็วขึ้น รุนแรงขึ้น และมีรูปแบบที่โดดเด่น พร้อมกันนั้น แตรจะดังขึ้นเป็นจังหวะ โหมดฉุกเฉินนี้ออกแบบมาสำหรับสถานการณ์ที่คุณต้องการดึงดูดความสนใจอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นเพราะคุณรู้สึกถูกคุกคาม เห็นอุบัติเหตุ หรือต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ รูปแบบที่โดดเด่นจะแจ้งเตือนผู้ที่อยู่ใกล้เคียงว่ามีบางอย่างร้ายแรงเกิดขึ้น ในบางรุ่น โหมดฉุกเฉินยังเปิดไฟภายในรถ และปิดใช้งานระบบล็อกประตู เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฐมพยาบาลหากจำเป็น อีกฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในรถบางคันคือ การแตะปุ่มไฟฉุกเฉินสองครั้งอย่างรวดเร็ว จะเปลี่ยนความเร็วในการกระพริบของไฟ การแตะหนึ่งครั้งจะเปิดไฟฉุกเฉินปกติ การแตะสองครั้งอย่างรวดเร็ว จะทำให้ไฟกระพริบเร็วขึ้น ซึ่งมีประโยชน์ในการดึงดูดความสนใจมากขึ้นในสถานการณ์ที่คุณต้องการให้ผู้ขับขี่คนอื่นสังเกตเห็นคุณทันที เช่น เมื่อรถของคุณเสียกลางทางหลวงในเวลากลางคืน
การปรับความสูงของเข็มขัดนิรภัยเพื่อการปกป้องที่ดีที่สุดของคุณ
เข็มขัดนิรภัยช่วยชีวิตได้ นั่นเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อคาดเข็มขัดนิรภัยในตำแหน่งที่ถูกต้องบนร่างกายของคุณ เข็มขัดนิรภัยที่ปรับไม่ถูกต้อง อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรงในอุบัติเหตุ แม้ว่าจะคาดเข็มขัดแล้วก็ตาม นั่นเป็นเหตุผลที่รถยนต์สมัยใหม่ส่วนใหญ่ มีระบบปรับความสูงสำหรับจุดยึดด้านบนของเข็มขัดนิรภัยคนขับ และผู้โดยสารด้านหน้า ดูที่เสาด้านข้างที่เข็มขัดนิรภัยออกมาใกล้กับไหล่ของคุณ คุณจะเห็นปุ่มหรือคันโยกอยู่ด้านข้าง การกดปุ่มนั้นจะปลดล็อกจุดยึด และคุณสามารถเลื่อนขึ้นหรือลงได้ การวางตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยที่ถูกต้องนั้นสำคัญมาก สายรัดเฉียงควรพาดผ่านหน้าอกและไหล่ของคุณ ไม่ควรพาดผ่านคอของคุณ หากคุณตัวเตี้ยและเข็มขัดนิรภัยพาดผ่านคอหรือใบหน้าของคุณ นั่นเป็นอันตรายในอุบัติเหตุ แรงกระแทกของเข็มขัดที่คอของคุณ อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรง หรือแม้กระทั่งขาดอากาศหายใจ หากคุณตัวสูงและเข็มขัดนิรภัยอยู่ต่ำเกินไป มันอาจเลื่อนลงมาที่ไหล่ของคุณเมื่อเกิดการกระแทกทำให้ประสิทธิภาพลดลง การปรับขนาดที่ถูกต้องคือ สายรัดเฉียงจะพาดผ่านกลางกระดูกไหปลาร้า และแนบกระชับกับหน้าอก ส่วนสายรัดแนวนอนควรอยู่ต่ำลงมาที่สะโพก ไม่ควรอยู่บนท้อง ผู้ขับขี่หลายคนไม่เคยปรับความสูงของสายรัดนี้ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าสามารถทำได้
โหมดบำรุงรักษาที่ Reset Sensor และล้างข้อผิดพลาดเล็กน้อยของระบบ
นี่คือเทคนิคขั้นสูงที่สุดในรายการ และเป็นเทคนิคที่อาจช่วยคุณประหยัดเงินได้มากที่สุด
รถยนต์สมัยใหม่หลายคันมีโหมดการวินิจฉัย หรือการบำรุงรักษาที่ซ่อนอยู่ ซึ่งช่วยให้คุณรีเซ็ตระบบบางอย่าง และล้างรหัสข้อผิดพลาดชั่วคราวได้ โดยไม่ต้องไปหาช่างซ่อมรถยนต์ ขณะที่รถดับอยู่ ให้เหยียบแป้นเบรก จากนั้นเหยียบแป้นคันเร่ง จากนั้นหมุนกุญแจไปที่ตำแหน่ง on โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ ปล่อยแป้นเหยียบในลำดับย้อนกลับ และเหยียบแป้นคันเร่ง สาม ครั้งอย่างรวดเร็ว หากทำถูกต้อง หน้าจอแสดงผลบนแดชบอร์ดจะแสดงเมนูการวินิจฉัย พร้อมตัวเลือกต่างๆ เช่นการรีเซ็ตไฟเตือน การบริการ การปรับเทียบเซ็นเซอร์ การตรวจสอบระบบแต่ละระบบ และการล้างรหัสข้อผิดพลาดที่ไม่ร้ายแรง นี่คือโหมดที่ช่างเทคนิคใช้ในการบำรุงรักษาขั้นพื้นฐาน โดยไม่ต้องเชื่อมต่อเครื่องสแกนแบบมืออาชีพ ทำไมมันถึงมีประโยชน์มาก เพราะหลายครั้งไฟเตือนเครื่องยนต์ติดขึ้น เนื่องจากข้อผิดพลาดชั่วคราว หรือเซ็นเซอร์ที่ต้องการการปรับเทียบใหม่เท่านั้น หากคุณเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คุณสามารถรีเซ็ตการแจ้งเตือนการเข้ารับบริการได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องเสียเงินให้ช่าง หากเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางทำงานผิดปกติ หลังจากที่คุณเติมลมยางอย่างถูกต้องแล้ว คุณสามารถปรับเทียบใหม่ได้จากเมนูนี้ หากไฟตรวจสอบเครื่องยนต์ติด เนื่องจากความผิดพลาดเก่าที่ได้รับการซ่อมแซมแล้ว แต่รหัสข้อผิดพลาดไม่เคยถูกล้าง คุณสามารถล้างรหัสได้ สำคัญ โหมดนี้ไม่ควรใช้เพื่อเพิกเฉยต่อปัญหาที่แท้จริง และนี่คือ ยี่สิบ คุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ ซึ่งรถของคุณมีมาตลอด แต่คุณอาจไม่เคยใช้มาก่อน